สวัสดีครับ พบกับผมโอ PIGER WORKS ในวันนี้นะครับ รายการ PIGER'S FRIENDS นะครับได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษ คือน้องเบนซ์กรวินท์ กรประเสริฐวิทย์นะครับหรือว่าน้องเบนซ์นั่นเองนะครับน้องเบนซ์สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับก่อนอื่นอยากให้น้องเบนซ์แนะนำตัวให้กับเพื่อนๆแฟนคลับของ PIGER WORKS รู้จักหน่อยครับ
ก็ผมเบนซ์นะครับเบนซ์กรวินหรือว่าที่เพื่อนๆเห็นกันก็จะเป็นแอดมินเบนซ์นะครับอยู่ในกลุ่ม FPDS ครับผม
FPDS
ใช่ครับ
นะครับ FPDS ก็คือเป็นกลุ่มหนึ่งของน้องๆที่รักและก็ชื่นชอบในการสวมใส่
กางเกงยีนใช่ครับ
กางเกงยีนส์ น้องเบนก็เป็นหนึ่งในแอดมินของกลุ่ม FPDS ด้วย
ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างครับผม
เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ
ครับ
ก็ในส่วนของวันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะหยิบยกมาคุยกันก็คืออย่างที่เห็นตรงหน้าเพื่อนๆเลยนะครับก็คือเรื่องของรองเท้า
รองเท้าบูทครับผม
รองเท้าบูทหรือรองเท้าหนังนะครับอยู่ในกลุ่มของรองเท้าหนังนะครับจุดเริ่มต้นของความชื่นชอบรองเท้ามันเป็นยังไงบ้างครับน้องเบนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
อ่าครับผม ก็ มันต้องพูดตั้งแต่ จุดเริ่มต้นของเบนซ์เลยก็คือเบนซ์ชอบกางเกงยีนมาก่อนเนาะ
อ่า
แล้วก็ในสมัยแรกๆมันไม่มีอะไรให้เราศึกษามากนักเราก็จะใส่กับ รองเท้าผ้าใบ
อ่า
มันก็จะเป็น Converse Adidas อะไรทั่วไปเงี้ยครับจนเรา
ย้อนไปประมาณกี่ปีครับ
ตั้งแต่เบนซ์ม.6 ครับผมประมาณ 10กว่าปีได้แล้วครับ
ม.6 อ๋อ โอเคครับก็คือเราก็เริ่ม
ใช่
แต่งตัวตั้งแต่ช่วงประมาณมปลายโอเคครับ
มปลายครับ ใช่เราก็รู้จักณสมัยก่อนเรามันยังไม่หลากหลายเท่านี้
อ่า
เราก็จะรู้จักไม่กี่แบรนด์อย่างช่วงนั้นก็จะเป็นดีเซล
อืม
นูดี้
อ่า
ในยุค Overclock Zone เลย
อ่าการหาข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้ก็อาจจะยังไม่แพร่หลายมาก
ยุคแรกๆใช่ แล้วก็จะมีเป็นเซเวตฟอรัมขึ้นมาครับ
ครับ
ซึ่งเขาก็เริ่มแต่งตัวกันแล้ว
อ่า
ถ้าเราจะเสพต่างประเทศสมัยก่อนก็จะมี Super Future
Super Future
ทีนี้ พี่ๆต่างประเทศกับในประเทศเขาก็เริ่มใส่รองเท้าบูทกัน
อ่า
เราก็เริ่มศึกษามาบ้างเราก็ได้เห็นรองเท้าบูทคู่หนึ่ง จะเป็นเขาเรียกว่ารองเท้ายี่ห้อ Red Wing ครับผม
อ่า
จะเป็นทรง moc toe ซึ่งตอนนั้นรุ่นที่เป็น iconic ของเขาก็จะเป็นรุ่น 875
875ก็จะเป็น875ก็จะเป็น Red Wing รุ่นที่หัวเป็น moc toe หัวจะเป็น
โท อย่างนี้ครับ
บางคนก็จะเรียกว่าหัวจีบ
ครับผมนี่ประมาณนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ 875นี่เป็นสีดำครับผมประมาณนี้ครับ
ทรงจะคล้ายๆอย่างนี้แต่สีของ
แล้ว ใช่
Red Wing 875 สีก็จะออกน้ำตาล นะน้ำตาลอ่อนๆน้ำตาลทองนะ
ใช่ครับ ความที่ว่าเบนซ์จะชอบรองเท้าที่แบบใส่แล้วรู้สึกไม่เหมือนใครเราเบนซ์ไปสะดุดตากับรองเท้าคู่หนึ่ง เรียกว่ารุ่น Iron Ranger ครับผม
Iron Ranger ก็เป็นหนึ่งรุ่นของ Red Wing
ที่ยอดฮิตของยอดฮิตซึ่งตอนนั้น Selective เขานำเข้า Red Wing มาเจ้าแรกๆในไทย
อ่า
เบนก็ไปซื้อ 8112 มาก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเริ่มชอบรองเท้าบูทครับผม
อ่า
แต่เราก็เป็นคนที่ซื้อมาถ้าไม่ชอบเราก็ขายทิ้งแล้วเราก็ซื้อคู่ใหม่
อ่า
จนสุดท้ายมันก็จะเป็นคอลเลกชันประมาณนี้ครับ
อ่า
ที่เราชอบอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผม
อันนี้คือจุดเริ่ม
จุดเริ่มครับผม
เรียกว่าเริ่มมาก็จริงๆก็คือเริ่มจากการความชื่นชอบกางเกงยีนก่อน
ใช่ครับ
แล้วเราก็หาเครื่องแต่งกายที่มาควบร่วมกับเรา
ใช่เพราะว่า
ในการแต่งตัว
ส่วนหนึ่งคือเบนซ์เป็นคนที่เตี้ยสูง162เองครับผม
อ๋อโอเค
ทีนี้ถ้าเราใส่ผ้าใบมันก็จะดูเตี้ยเราก็เลยมองว่าเฮ้ยใส่บูทนี่แหละด้วยความที่ว่าพื้น
อ่า ก็น่าจะเสริมบุคลิกเสริมความสูงเราได้ด้วย
ใช่ทำให้เราดูดีขึ้นนิดนึงครับผม
ก็เป็นเหตุผลที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
นะครับแล้ว จากคอลเลกชันอันนี้คือรองเท้าที่บางส่วนนะครับที่น้องเม้นเอามา
บางส่วน ใช่
จากคอลเลกชันเนี่ยครับ แต่ละคู่เป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
อ่า
ว่ามีเรื่องราวกว่าจะได้เข้ามาหรือทำไมต้องเป็นรุ่นนี้
โอเคเบนเริ่มจากคู่นี้แล้วกันครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรองเท้ากันนะครับ
คู่นี้เป็น Red Wing 8173ครับเป็น Irish Setter ก็คือเป็นถ้ามันดูจริงมันจะเรียกว่าป้ายหมา ครับโดยคู่นี้ความพิเศษของมันคือ มันเป็นรองเท้าหนังกลับสีครีมครับแล้วก็นำทั้งคู่ครับไปย้อม indigo ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ใช่
หมายความว่าคู่นี้เป็นรองเท้าสีอ่อน
สีอ่อนครับใช่ครับ
สีขาวครีม
สีขาวครีม
อ๋อ
ย้อมยันพื้นยัน sole
พื้นรุ่นนี้ก็เป็นสีขาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพื้นตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ยืมจากพี่โอมา
อ๋อ
จะเป็นพื้นเครปนี่ครับ เนี่ยครับเขาได้ทำการจุ่ม indigo ไป
โหย้อมจนเป็นสีนี้เลย
ใช่ครับ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะย้อมจากคอเล็กลัมพูย่า
อ๋อ
ซึ่งก็เป็นโรงงานทอยีนชั้นน
ทอยีนชาชั้นนำ แล้วก็คอลเลกลาบูย่าก็ทำผ้าให้ PIGER WORKS ด้วย
ำครับผม
ในบางคอลเลกชันนะครับ
ซึ่งถ้าถามผมนะคู่นี้แต่งตัวยากแต่เรามีเพราะว่าเราชอบยีนแล้วเราก็ชอบรองเท้าบูทเพราะว่ามันย้อมถ้าเห็นจริงๆคือมันย้อมยันแบบยันพื้น
ผมเห็นข้างในเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูข้างในกันด้วยนะครับ
นี่ครับ
ข้างในก็จะเป็นสีน้ำเงินไปหมดเลย นะครับนี่คือเป็นย้อม
คือ
indigo
จริงๆเลยครับ
เป็นสี indigo
ยันเชือกเชือกนี่ก็คือเชือกหนัง
เชือกหนัง
ที่ย้อม indigo ซึ่งเบนซ์อะวันแรกเบนซ์ไม่รู้เรื่อง
ครับ
เบนซ์ใส่ถุงเท้าขาวไป
อ๋อก็ติดเลย
ติดแบบถึงเล็บเลยครับ
ติดเลยเนี่ยมือจับยังติดเลยครับมือจับยังเห็นเลย
ใช่ครับเนี่ยครับ ใช่จะประมาณนี้ครับคู่นี้ก็คือได้มาเพราะว่าชอบยีน
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราชอบบูทแล้วคู่นี้มันดูเชื่อมกับเราดี
โอเค ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ใส่กางเกงยีนแล้วเป็นห่วงเรื่องสีกางเกงยีนจะตกใส่รองเท้าแต่คู่นี้ไม่มีเลยเพราะว่า
ครับ ไม่มีตกแน่นอน
ทั้งคู่ตกใส่กัน
ตกใส่เราด้วย <laughs> คู่นี้ใช่
ใช่ <laughs> นะครับอันนี้คือเป็นย้อมด้วยสี indigo นะครับ
ต่อไปจะเป็นคู่นี้ครับ คู่นี้จะเป็น Irish Setter เช่นกันครับเป็นรองเท้าที่เรียกว่า round toe เป็นรองเท้า
round toe น้องเบนพูดถึง round toe ก็คือลักษณะของหัวนะครับอันนี้เสริมเป็นความรู้กันไว้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับลักษณะหัวแบบนี้นะครับจะเรียกว่า round toe นะครับลักษณะนี้
moc toe หัวจีบ
ก็จะเรียก mock toe นะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่าหัวจีบ
โดยรองเท้าคู่นี้เดิมทีนะครับก็เป็นพื้นเครป
นะ ครับ มันจะเป็นประเภทของหัว
ครับ ตัวรองเท้าคู่นี้นะครับเดิมทีจะเป็นพื้นเครป
ครับ
แต่เบนซ์น่ะด้วยความที่ว่าซื้อมือสองมาเนาะ ได้มาในราคาถูก
ครับ
ทีนี้เราก็ไม่ชอบรองเท้าที่พื้นมันบิ่นขึ้นนะครับ เราก็เลยไปคุยกับช่าง
อ๋อเพราะว่าบิ่นขึ้นหมายความว่าพอเราใส่พื้นเครปเดี๋ยวยกตัวอย่างอย่างนี้เพื่อนๆจะเห็นชัด
ใส่ไปนานๆนี่ครับ มันจะบิ่นขึ้น
เนี่ยครับพอสักพักใส่ไปเนี่ยไอตัวนี้มันก็จะมีความสึก
ครับ
โดยปกติก็จะสึกส้นเท้าด้านนอกนะครับแล้วน้องเบนไม่ชอบความที่มันเอียงอย่างนี้
ใช่แล้วก็ด้วยความที่ว่าเบนชอบ custom ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยเห็นช่างไทยคนหนึ่งชื่อพี่วิโรธ เป็นชื่อวิโรจน์ Leather เขารับทำอยู่อะไรอยู่แล้วก็ไปคุยกับเขาว่าเราชอบ leather sole เขาก็จัดให้แต่เราไปวุ่นวายกับเขาตรงที่เราชอบพื้น Doctor Sole ครับแล้วเราชอบสีเขียว
อ๋อ ครับ
ซึ่งเขาก็ไปขวนขวายจนหาให้เราได้
โอ้
ใช่โดย
แล้วนี่มันเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว olive ครับผม
อ๋อตอนแรกพี่เข้าใจว่ามันเก่าแล้วก็สีมันก็ออกอ๋อนี่เห็นละเป็นสีเขียวจริงๆนะ
ใช่ใช่เป็นเขียว olive เลยใช่ครับ
อ๋อตอนแรกนึกว่ายางมันเสื่อมแล้วก็ขึ้นสีเทาๆ
ซึ่งมัน อ๋อ เปล่าครับมัน
อ๋อ คุณน่าจะหายากนะครับ
ใช่ครับซึ่งพี่ก็หาให้ได้แล้วก็เป็น
น่าจะหายาก
leather sole โดยที่
ครับ
leather sole จะเป็นแบบนี้ครับผม
ครับ
ก็คือการใช้หนังทำพื้น
leather sole ก็คือส่วนนี้นะครับหลายๆท่านอาจ จะเข้าใจว่าตรงนี้เป็นพื้นไม้
เป็นไม้ใช่
นะครับหลายๆท่านจะมีความเข้าใจว่าตรงนี้เป็นไม้ในความเป็นจริงอ่ะพื้นส่วนนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังลักษณะนี้เลยเดี๋ยวขอจากน้องเบนซ์หน่อย
ใช่ครับเป็นหนังวัว อ่า รอบนี้ครับ
อันนี้คือหนังเลยเห็นไหมครับหนังเลย ตัวนี้หนังเลย
ใช่ครับ
เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะผิวเหมือนกับเหมือนหนังกลับนิดนึง หนังเลย
แล้วก็ส่วนตัวหนังตัวเนี้ยที่เบนชอบก็คือ มันเขา Red Wing เขาจะเรียกว่าหนัง Black Klondike ซึ่งเขาจะเป็นหนังสีน้ำตาล แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ จุ่มสีดำเอาไว้ครับทาสีดำเอาไว้
ครับ
ซึ่งให้เวลาเกิด patina ออกมาเป็นสี
พาติน่าสีข้างในของเขาจริงๆก็คือสีน้ำตาล
อ่า น้ำตาล ซึ่งผมขออนุญาตหยิบคู่นี้ซึ่งคู่นี้ครับเป็นคู่ที่ ใส่มาแล้วพอเนี่ยครับเขาเรียกว่า T-core effect
อยู่ไหนอยู่ไหนเขา
อยู่นี่ครับอยู่นี่
อ๋อโอเคมาเดี๋ยวพี่ช่วยกันหยิบให้เพื่อนๆดู
มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ที่สีดำหลุดนะครับผม
อ๋อนี่นี่นี่
เบนก็เลยมองว่าคู่นี้มันเซอร์ดี
อ่า
ซึ่งคู่นี้จริงๆหยิบมาคู่กันเพราะว่าชอบ character ของหนังชนิดนี้ครับผม
อ่า
เบนว่ามันมีเสน่ห์ดี
ชื่อของหนังชนิดนี้คือ
Black Condyne ครับผม
Black
Condyne
Black Condyne โอเคก็คือข้างในเห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยเวลาหลังจากรองเท้าเราใส่เก่าเนาะ
ใช่ครับ
มีการเสียดสีหรือว่าจุดที่นูนหรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะเห็นสีของในเนื้อแท้ของเขา
เตะนั่นเตะนี่ ใช่ครับ
ซึ่งปกติรองเท้าสีดำข้างในมันก็จะดำมันก็จะไม่ได้เห็น
มันก็จะ ดำย้อม
patina อย่างนี้
ศัพท์เขาจะเรียกย้อมทะลุใช่ไหมพี่โอ
ซึ่งนี่โอ้ เท่มากครับเท่มาก
ใช่อันนี้เบนไปเจอมือสองมาเหมือนกัน
เท่มาก
คือเบนใส่ขนาดนี้ไม่ไหวหรอก
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวคู่นี้ก็จะไปเปลี่ยนพื้นเหมือนกัน
พี่ว่าอันนี้มันอารมณ์เหมือนกางเกงยีนเลยนะคือยิ่งเก่ายิ่งสวย
ใช่ ยิ่งเก่ายิ่งสวยคือตอนใหม่มันก็จะเป็นอีก character หนึ่งเนาะพี่โอ
สวยมาก
อันนี้หนังมันก็ใหม่ ใช่
ก็คือลักษณะหนังประเภทเดียวกัน
หนังตัวเดียวกันเลยครับ
ตัวเดียวกันเลย
แต่เป็นคนละทรงรองเท้าใช่แค่นั้นเองต่อมาที่แนะนำก็จะเป็นหนังม้าแล้วครับ
อันนี้ หนังม้าในที่นี้หมายถึงว่า cordovan
ใช่ cordovan แต่เบนจะมีเป็น horsehide ก่อน
อ๋อมี horsehide ด้วย
คู่นี้ครับ
มาดูอันนี้เป็น horsehide
ฝากพี่โอหยิบหน่อย
โอเคเมื่อกี้เราพูดกันถึงหัวนะครับเดี๋ยวเราเอาหัวแบบนี้ลักษณะของหัวรองเท้าแบบนี้จะเรียกว่า
ครับ
cap toe
ครับโถใช่ครับ
นะครับถ้า cap toe ที่มีฉลุอย่างนี้ นะครับอย่างทางโรงงานสมมติว่าทางไว้ก็จะเรียก medallion cap toe
มันจะเรียกกับโถบางศัพท์ เขาจะเรียก brogue
medallion cap toe brogue ใช่ brogue ก็คือรูอะเป็นลายฉลุ
เป็นเจาะรูลายฉลุ
เป็นลายฉลุ
อย่างคู่นี้ถ้าเห็น texture รองเท้าจริงๆมันจะเป็น horsehide อันนี้ ในเว็บ
horsehide ก็คือหนังม้า
หนังม้าเป็นตัวเนื้อม้าทั่วไป
หนังม้า
โดยแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์ว่า Iron Boots ครับผมเป็นจากอเมริกา คือในนี้เขาเขียนไว้ว่าเป็น
ครับ
horsehide จากอิตาลีครับเป็นโรงงานแมรี่แยม แล้วก็เป็น hand dye เบนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
ครับ
เป็นยังไง ขั้นตอนของมันแต่เบนว่า shape มันดูแบบมีความกึ่งเดสนิดนึงเพราะว่ามีความเว้ามีความอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คู่นี้ก็เลยชอบไม่ค่อยมี story
อันนี้ทำที่ประเทศไหนครับ
อันนี้ทำที่อเมริกาครับแต่
อ๋อผลิตอเมริกา
อันเนี้ยจะส่งร้านที่ญี่ปุ่น ใช่ครับผม
ครับ
เป็นตัวที่ส่งที่ญี่ปุ่น
แล้วในรองเท้าที่น้องเบนซ์ ชื่นชอบหรือรองเท้าที่สะสมนะครับมีคู่ไหนที่แบบเป็นคู่โปรดมากๆเลยไหมครับหรือว่าเป็นคู่ที่เรารู้สึกว่าคู่นี้รักมาก
ต้องบอกว่าเบนซ์แบ่งรองเท้าเป็น2ประเภทคือคู่ที่เก็บแล้วใส่นานๆทีกับที่ใส่ตลอดซึ่งที่ใส่ตลอดก็จะเป็นพวกนี้ครับ
มีไหมครับ ครับ
Red Wing ใส่ลุยๆแต่ที่
ครับ
เก็บบ้างใส่บ้างก็จะเป็น3คู่นี้ครับผม
สามคู่ด้านหน้า
เนี่ยครับแล้วก็คู่ที่โชว์ถ้าชอบที่สุดแน่นอนก็ต้องเป็นคู่นี้ครับ
โอเค
เป็น White Boot Shell Cordovan ครับเป็น
คู่นี้เป็นความพิเศษนะ
ใช่หนังสะโพกม้า
คู่นี้เป็นความพิเศษ ที่เป็น
คู่นี้เรียกว่าเบนซื้อมือสองมา
ครับ อ่า
แต่เป็นราคามือหนึ่งเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาก็ไม่ได้ใส่ เป็น shell cordovan สี cigar ครับ
ครับ
ซึ่งมันหายากมาก
ครับ
เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากตอนซื้อมาก็รู้สึกว่าได้จากพี่คนนึง
อ่า อ่า อันนี้น่าสนใจมากนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเท้าความก่อนก็คือ
แล้ว
รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่โลกกลมมากๆอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวน้องเบนเล่าเสริมให้เพื่อนๆฟัง
ใช่ครับ ครับคือเบน
มีความโลกกลมมากๆ
ซื้อมือสองจากพี่คนหนึ่งมา แล้วทีเนี้ยเราก็กักมีวันหนึ่งเราใส่มาถ้ำ พี่โอก็ทักว่าเฮ้ยคู่เนี้ย ทำที่นี่เบนก็เลยตกใจ
ใช่
ใช่เดี๋ยวให้พี่โอเล่าดีกว่าต่อจากนี้
ครับก็คือรองเท้าคู่นี้เป็นหนัง shell cordovan หรือว่าม้าส่วนสะโพกนะครับเป็นสีพิเศษเรียกว่าสีซิก้า
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆเรียกว่า PIGER WORKS เนี่ยเป็นคนที่ custom ในยุคแรกๆเลย
ใช่ครับ
นะครับที่เป็นหนังสะโพกม้าแล้วสีเนี่ยเป็นสีพิเศษ ตอนนั้น จำได้ว่าทำมา2คู่เท่านั้น นะครับ2คู่เท่านั้นก็จะเป็นไซส์นี้
ไซส์7
ไซส์7กับอีกคู่หนึ่งก็คือไซส์
ไซส์ 9
9นะครับมี2คู่เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นหนังสีซิก้าซึ่งเป็นสีหายากมากๆ
ใช่
ของโรงงานฮอลวีนนะครับซึ่ง รองเท้าคู่นี้ สั่งผลิตเป็น custom พิเศษเลยนะครับแล้วก็ขายให้กับลูกค้า
ใช่ครับ
PIGER WORKS ท่านหนึ่งไป
ใช่
นะครับเราก็โลกกลมมาก
ที่เขาไม่ได้ใส่เหมือนเขามีหลายคู่
ซึ่ง ใช่ครับคู่นี้ก็เป็นน่าจะเป็น item เก็บสะสมละ
ใช่ครับคู่นี้เป็นใส่ครั้งเดียว
ถือว่าเป็น item ต้องเก็บสะสมใช่
ใช่ความพิเศษของมันก็คือ ด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นหนังเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ใช่คู่นี้เป็นก็แอบติด toe plate เพิ่มมา เป็นกัน
อันนี้เป็นรองเท้า white boot นะครับหนัง shell cordovan cigar shell cordovan
ใช่ครับ ใช่
นะครับอันนี้คือถือว่าเป็นคู่ที่รักมากๆคู่หนึ่ง
รักมากๆแล้วก็ไม่กล้าใส่ด้วยครับขัดเอามามองเอามาขัดอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็จะมีสีเขียวครับเป็น shell cordovan เหมือนกัน อันเนี้ยความพิเศษของมันคือเป็นคนไทยทำครับ
อ๋อคนไทยทำ
เป็นความร่วมมือของแบรนด์มูเปอร์ครับผม
ไหนขอ ชมหน่อย
มูเปอร์ก็คือแบรนด์รองเท้า
ครับ
ทำกับเนอร์แพนคราฟ
เนื้อแฟนครับ
ใช่ครับเป็นเนอร์แพนคราฟที่เขาทำพวกกระเป๋าทำอะไรเกี่ยวกับ shell cordovan ทีนี้ เหมือนเนอร์เขาก็หาหนัง ก็ได้เป็นสีเป็นเลือกสีนี้มา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเดอร์บี้
ทางเนิร์ฟเขาก็จะทำเกี่ยวกับ
เพนโท
accessory หนัง
ใช่ครับ
มี tote นะพี่เคยเห็นมี tote bag ที่เป็นสะโพกม้าหนังสะโพกม้าแล้วก็มีกระเป๋าสตางค์อย่างเงี้ยครับ
มี tote bag โหดมาก ใช่ครับ ใช่แล้วตอนนั้นเราเห็นเราก็สนใจเราก็เลยสั่งทำมาครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งคู่นี้ก็
ตัวนี้ก็คือเป็นหนัง shell
shell สีเขียว
สีเขียว
เป็น dark green คู่นี้ก็เป็นคู่ที่รักอีกคู่หนึ่งเพราะว่า
อันนี้คือตัดเย็บในเมืองไทยเลย
ไทย ทุกอย่างในไทยหมด
นะครับอ๋อน่าภูมิใจ
ใช่มันก็เป็น story ที่แบบเราเก็บไว้คู่หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับประมาณนี้
แต่คู่นี้ใส่ไหมครับอาจจะใส่น้อยเหมือนกันไหม
น้อยครับจะมี shell คู่นี้ที่ใส่บ่อยหน่อย คู่นี้จะเป็น Paraboot Chambord ครับผม เป็น shell cordovan สีเบอร์กันดี้ครับผมอันนี้เรียกว่า
ครับ
ถ้าคนเล่นหนังม้าต้องมีสีนี้เกือบทุกคนเป็นสีเริ่ม
สี
นะ
Color 8
Color Egg หรือ burgundy
เบอร์กันดี้
Color Egg มันก็สำหรับไว้เรียกอัลเดนเนาะ
อ๋อโอเค
สีมันจะแบบเลือดหมูอมม่วง ครับผมซึ่งคู่นี้มันก็ ใน Paraboot ของฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าเป็น Mocto แต่มันก็ตีไปว่าเป็น Oxford Moc Toe เป็นข้อสั้น
อ่า
คู่นี้เบนชอบเพราะว่ามันใส่ง่ายด้วยความที่ว่าทุกวันนี้เบนใส่ PIGER WORKS ตัวนี้อยู่ แล้วเราไม่ได้พับขากางเกงนะคู่นี้มันตอบโจทย์
อ่า ครับ
คือเหมือนใส่ง่ายแล้วก็แบบไม่ต้องหุ้มข้อไม่ต้องอะไร
อืม
ก็จะใส่เนี่ยมันก็จะมีร่องรอยการใส่ที่แบบเวลาเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
คือความพิเศษของสี สีหนังสะโพกม้า shell cordovan สี Color Eight เนี่ยนะสีเบอร์กันดี้เนี่ยนะครับ patina ของเขาเนี่ยมันมีความแล้วแต่คนใส่ด้วยนะ บางคนใส่
ใช่
หนังออกไปทางน้ำตาลบางคนใส่หนังออกไปทางดำ
ครับ
บางคนใส่หนังออกไปทางแดง
โดนแดดโดนอะไรอย่างงี้ด้วยเป็นว่าใช่
นะครับอยู่ที่โดนแดดด้วยครับอยู่ที่การขัดการดูแลรักษาด้วย นะครับ
แต่ถ้าอย่างซิก้าเนี่ยโดนแดดเคยเห็นแล้วแบบ
อืม
สีมันแอบน่ากลัวตอนมันเก่าก็เลยไม่ค่อยกล้าใส่
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าอย่างเนี้ยไอ้ dark green อย่างเงี้ยถ้าใส่โอ้ใส่เลยไม่เป็นไร
อ่า สีก็จะไม่
ไม่ค่อยเปลี่ยนมาก
ทิศไม่ค่อยเปลี่ยน
ใช่ครับครับ ก็จะประมาณนี้ครับรองเท้าในคอลเลกชันเบนซ์ที่เบนซ์
แล้วอย่างที่น้องเบนซ์ใส่มาในวันนี้คือ
ชอบใส่ อันนี้เป็น
อะไรครับ
White Boot X PIGER WORKS ครับ เป็นรุ่นแรก
โอเค
เป็นหนัง Natural Chrome Excel เนาะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาต close up ให้เพื่อนๆดูนะครับมาเดี๋ยวยืนดูกันเดี๋ยวนี้เรามาดู รองเท้ากันนะครับ
จะประมาณนี้ครับ
โอเค เพื่อนๆเห็นไหมครับโอเคอันนี้คือรองเท้า White Boot X PIGER WORKS นะครับที่สร้างขึ้นรุ่นแรกเลยที่สร้างขึ้นเมื่อปีผลิตขึ้นเมื่อปี
รุ่นแรก
2012 นะครับ ตัวนี้ความพิเศษก็คือจะเป็นหนัง Chrome Excel จากโรงงานฮอลวีนสี Natural นะครับชื่อเต็มๆก็คือ Natural Chrome Excel ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทางโรงงาน White Boot เนี่ยยังไม่ได้ทำสี Natural Chrome Excel ออกมาพี่โก้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เอาหนัง Chrome Excel เนี่ยมาเริ่มทำแล้วก็ทำ Limited Edition ออกมา
ใช่ครับ
นะครับความพิเศษอีกอย่างนึงก็คือลิ้นสังเกตง่ายๆลิ้นจะเป็นสี
น้ำเงิน
ลิ้นจะเป็นสีน้ำเงินฟ้านี่เลยครับแล้วก็จะมีเชือกฟ้าด้วย
ใช่จริงๆมันจะมีผู้ด้วยแต่เบนไม่ได้ใส่มา
นะครับ ถ้าเต็มก็จะมีตัวโฟลชังมาด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีเชือกสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับ
แต่เราเลือกที่มันเรียบๆเนาะเลือกที่ว่าแต่งตัวง่ายก็เลยใช้เชือกหนังแล้วก็
ครับ
จริงๆตอนแรกที่มันใหม่เลยอะสีมันจะเหมือนแบบ
ครับ
ครีมเลยเนาะ ใช่แต่ด้วยความที่ว่ารองเท้ามันเก่าแล้วเราก็ใส่มาตลอดหลายปีสีมันก็เลยจะแบบ
ครับ
เกิด patina
สี Natural Chrome Excel เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาคู่ใหม่ให้เพื่อนๆได้ดู
อ่าครับผม
นะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่ สดกันอย่างนี้
สดมาก
สดกันอย่างนี้
โอ้ไม่ได้เห็นแบบผ่านตามานานมากแล้วคู่นี้ จำสภาพตอนใหม่ไม่ได้แล้ว
นี่แหละครับคือ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่พี่โอบอกเชือกน้ำเงิน ใช่
ตัวของใหม่ของ Natural Chrome Excel ขาวกว่านี้อีกนะคือเราทิ้งไว้ในตู้เนี่ยสี
ใช่
Natural มันก็จะมีการพาทิน่าหรือสีมันก็เข้มขึ้น
เพราะว่าเปิดไฟเปิดอะไรแค่นี้มันก็แค่นี้ก็เปลี่ยนแล้วครับ
ใช่ สีก็เปลี่ยนแล้วครับสีก็เปลี่ยนแล้วครับ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าจะไม่ให้เปลี่ยนถ้าเพื่อนๆเก็บรักษาก็แนะนำว่าใส่ในกล่อง
กันชื้นใส่กล่อง
นะครับใส่ซีลกันชื้นไว้นิดนึง
เพราะถ้าไม่กันชื้นมันก็จะมีเรื่องของกระขึ้นมาอีกเนาะ
ใช่
ใช่เป็นรองเท้าที่ดูแลยากมากคู่นี้ผมเป็นพูดตรงๆครับ
ใช่ครับ พอพูดถึงการดูแลรักษารองเท้าเป็นหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวผมอาจจะ เพิ่มเดี๋ยวพี่เก็บให้แถมท้ายนิดนึง
ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มที่จะมาชื่นชอบรองเท้านะครับหลายๆคนอาจจะ สงสัยอยู่2ข้อ
ครับ
ข้อที่1คือหลักเกณฑ์การเลือกรองเท้าอะครับ อยากให้เบนซ์ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยว่าเรามีหลักเกณฑ์การเลือกยังไง
ถ้าถามในส่วนตัวเบนเอง เบนจะเลือกในรุ่นที่ใส่แล้วไม่เหมือนใคร จะเลือกที่เบนชอบจริงๆเพราะว่า บางคู่เราไม่ได้ตั้งใจซื้อมาขายครับพี่โอ พอเราไม่ได้ตั้งใจซื้อมาขายปุ๊บเราก็สามารถเลือกได้ว่าคู่นี้เราชอบเราก็ซื้อเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองเพราะว่า
ครับ
เราตั้งใจซื้อมาใส่ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นคนที่ตั้งใจว่าเบื่อง่ายซื้อมาขายไปก็จะอาจซื้อรุ่นที่
ที่มีความนิยมในตลาด
mass Red Wing 875 Red Wing 8111 8113อะไรเงี้ยครับผม
นะครับ ก็จะมี
ตกน้อย ซื้อ
ราคาตกน้อยแล้วก็มีคนรองรับ
ใช่ รองรับเยอะใช่ครับแต่อย่างเบนก็จะอย่างคู่นี้ครับเขาจะเรียกว่า9874มันก็จะคนเล่นน้อยหน่อย
รองรับ ครับ
ก็เวลาขายก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ราคาคนไม่รู้จักคนไม่รู้
แต่ส่วนใหญ่ก็คือหลักเกณฑ์ก็คือเราเลือกที่เป็นบุคลิกเรา
ชอบ ใช่ครับ
มีความชอบ
ใช่ครับ
นะครับแล้วการเลือกรองเท้าใส่กับยีนส์เบนซ์มีวิธีแนวทางการเลือกยังไงครับว่า คู่ไหนจะใส่กับ กางเกงยีนตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมีหลักเกณฑ์ในการเลือกไหมครับ
ถ้าณปัจจุบันอย่างเงี้ยครับเบนใส่เป็นกางเกงกระบอกใหญ่เบนก็จะเลือกรองเท้าทรงที่อ้วนหน่อย
ครับ
ก็จะเป็น white boot
โอเค
ก็จะเป็น Red Wing จะเป็น Paraboot อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าวันไหนเบนเปลี่ยนเป็นกางเกงกระบอกเล็กเบนก็จะเลือกเป็น
กระบอกเล็กขาก็จะเล็กลงมา
อย่างนี้ครับรองเท้าจะเรียวๆ iron boot
โอเค
พับลอยๆ
โอเค
white boot
ทรงก็จะ เรียวกว่า
slim ใช่ครับ
เรียวกว่าสลิมกว่า
เพราะถ้าเราเลือกรองเท้าที่ทรงมันเพรียวทรงมันเรียวแล้วใส่กับกางเกงที่ไม่พับขามันจะกลบบทแล้วมันจะทำให้เราดูเท้าเล็กเป็นแบบไม่สวย
โอเค โอเค นั่นก็หมายถึงว่า balance ระหว่าง
กางเกงกับรองเท้า
กางเกงกับรองเท้า
มันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันเลยครับผมใช่ครับ
เป็นเรื่องเดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวขอยกตัวอย่างอย่างพี่เองพี่ตัดขอโทษนะครับ
เชิญเลยครับ
อย่างพี่เองใส่อันนี้เป็นเวสโก้บูทเป็นรองเท้าสวม
เป็น
สังเกตรองเท้าที่กางเกงที่พี่ใส่เนี่ยจะเป็นทรงปลายขาบาน นะครับปลายขาบานถ้าเกิดเราใส่กางเกง ทรงเล็กขาเล็ก สมมติว่าขาเล็กนึกออกไหมครับแล้วถ้าเราใส่บูทในลักษณะบูทสวมแบบนี้ เป็นบูทสวมแบบนี้ไอตัวเนี้ยมันก็จะไม่สามารถใส่เข้าไปได้
มันก็จะผิดรูป
มันจะผิดรูปทรงของมันตัวนี้ขาก็จะบานออกเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะบูทสวม อันนี้คือกางเกง PIGER WORKS Number 6 นะครับแล้วก็ใส่กับรองเท้า Wesco ที่เป็นบูทสวม
เป็น Engineer Boot
ทรงจะออก Engineering Boot นะครับ ประมาณนี้ขออนุญาตครับ
ครับ
แล้วมาถึงในเรื่องของ อันนี้คือคร่าวๆในเรื่องของการเลือก
การเลือกครับ
นะครับแน่นอนแล้วการศึกษาข้อมูลล่ะครับตอนนี้คือเขาศึกษาข้อมูลที่ไหนยังไง
ถ้าการศึกษาส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในกลุ่ม
จะดูยังไงครับ
Facebook อย่างเงี้ยครับว่า มันจะมีกลุ่มซื้อขายอยู่เนาะเราก็มองหาหรือว่า
ครับ
มันเราลอง search ก็ได้ครับสมมติเราสนใจในเรื่อง Red Wing เราก็ไป search ในช่อง search ของมันมันก็จะมี article ที่เขาเคยเขียนกันเอาไว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะทีนี้การหาข้อมูล
ง่ายมาก
ก็สะดวกขึ้น
ใช่ครับ
นะครับน้องๆสนใจรุ่นไหนอาจจะ เริ่มจากชื่อก่อนก็ได้นะครับง่ายๆคือ
อ่า
Red Wing White Boot อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับเพราะอย่าง Paraboot นี่
Para Boot
จะยากและคนจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็
เงี้ย
Iron Boot อันนี้มันจะเป็นเหมือน ช่างที่ทำคนเดียวอะครับ
เฉพาะนิดนึง
เฉพาะนิดนึงคนจะไม่ค่อยรู้จัก
เฉพาะนิดนึง
ใช่ครับหลักๆถ้าเอา mass ก็จะเป็น Red Wing White Boot นี่ก็จะเป็นคนขายมือสองก็คือคนที่เขา custom มาเราไม่ชอบ มันก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่ง
เพราะส่วนใหญ่จะเป็น White Boot จะเป็น custom
ใช่ครับ
boot นะครับ
ใช่
โอเคมาในเรื่องของการดูแลรักษากันดีกว่านะครับการดูแลรักษารองเท้า น้องเบนมีวิธีการดูแลรักษารองเท้ายังไงครับให้มันมีสภาพสวยงามหรืออยู่กับเราทน
อย่างแรกสำหรับเบนก็คือชูทีครับ
ชูที
ชูทีก็จะเป็น
ชูทีคืออะไร
นี่ครับ
ชูทีคือ
ตัวนี้ครับเป็นไม้ดันทรงรองเท้าครับ
เจ้าไม้ที่อยู่ข้างในนี่นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากๆชูทีหน้าที่ของชูทรีเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง
นี่ครับ สำคัญมาก หนึ่งเลยคือดับกลิ่นรองเท้าครับดับกลิ่นเท้าเรา
นะ ดับกลิ่นเท้า
ถ้าวันไหนเท้าเรากลิ่นแรง
ดับกลิ่นได้ยังไงตัวนี้มันเป็นไม้
ไม้ซีด้า
นะครับไม้ซีด้าซึ่งตัวไม้ซีด้าเนี่ยเขามีความดูดความชื้น
ใช่ครับ
ดูดกลิ่นซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเจ้าไม้ตัวนี้ที่อยู่ข้างใน
ใช่
นะครับ
สองคือดันทรงขึ้นชื่อว่าดันทรงเนาะ รองเท้าเราบางทีเราใส่บ่อยๆไงครับมันก็จะมีความ รอยยับรอยอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ดันทรงเอาไว้มันก็เหมือนเราใส่รองเท้าตลอดเวลา
รอยยับ ครับ
มันก็จะตึงตลอด มันก็จะช่วยในเรื่องเวลาการดูแลรองเท้าการอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ยืดระยะเวลาการใช้งาน
ครับ
สามสำหรับคนที่ใส่แล้วฟิต อันเนี้ยก็จะช่วยใส่เข้าไปแล้วก็
มันจะยืดได้แล้วอย่างรองเท้าเนี่ยครับสมมุติว่าหัวเนี่ยบางทีไอตัวโครงสร้างข้างในเนี่ยครับเขา
ยืด
ไม่ได้มีพลาสติกอยู่ข้างในหรือว่าไม่ได้มีเหล็กอยู่ข้างในเนี่ยในบางรุ่นนะครับถ้าเราไม่ได้ใส่ชูทีเนี่ยไประยะยาวๆเนี่ยหัวเนี่ยมันจะบุบลงไป
บุบ ใช่ครับ
ที่พี่เคยเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะบุบลงไปเพราะฉะนั้นชูทีเป็นสิ่งที่สำคัญอันนี้คือการดูแลรักษารองเท้าข้อที่สำคัญ
ครับ ต้นๆเลยครับถ้าคิดจะดูแลรองเท้า
ลำดับต้น
ซึ่งถ้ารองเท้าเราคู่เป็นหมื่นอย่างเงี้ยครับ
ๆครับ
อันเนี้ยครับ
การลงทุนกับชูทีก็ถือว่าคุ้มค่า
หลักมันมีตั้งแต่หลักร้อยครับพี่โออย่างเบนซ์ซื้ออย่างเงี้ยก็800-900
ครับ
แต่ถ้าสมมติซื้อของทางแบรนด์เขาโดยตรงมันก็จะอีกราคาเนาะ
ก็ครับ
แต่มันก็ผมสำหรับเบนซ์มองว่าคุ้ม
แต่ว่าของทางแบรนด์ก็อันนี้พี่ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ
ครับ
พี่ไอชูทรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของรูปทรงของรองเท้าด้วย
ใช่มันจะตรงลาส
ถ้าเกิดว่าเราใช้ชูทีของแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีข้อดีจุดหนึ่งก็คือมันจะตรงกับ รูปทรงที่เขาออกแบบไว้กับ last ของรองเท้าที่เขาออกแบบไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้มีอะไรอีกไหมครับนอกจาก shoe tree แล้ว
ก็จะเป็นเรื่องของ clean
การดูแลรักษาการทำความสะอาด
ใช่การทำความสะอาดซึ่งเบนซ์ขออนุญาตนิดนึง
เราต้อง ยังไงครับหมายถึงว่า ปัด ทำความสะอาดคร่าวๆก็ได้นะครับให้เพื่อนๆที่
อาวุธก็จะมีแปรงขนม้าครับ
สนใจ อ่า
ต้องบอกว่าหนังวัวกับหนังม้าวิธีดูแลคนละแบบอีกแต่ก็ถ้าเชิงลึกก็หนังวัวดูแลง่ายครับ
อ่า ครับ
mink oil ตัวเดียวแปรงขนม้าปัดจบ
ครับ
แต่พอเป็นหนัง shell อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของความวุ่นวายอย่างเช่นกระดูกกวาง
ครับ อืม
ที่ลบรอยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับดูแลรองเท้าของเบนซ์
อ่า
จะเป็นประมาณนี้ครับมันก็
งั้นเดี๋ยวผมขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอตัดเข้าอันนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษอีกอันนึงเพิ่มเติมเป็นการดูแลรองเท้าเลยดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนที่ ชื่นชอบรองเท้าและอยากสะสมรองเท้านะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กับ
ได้ครับ
รายการ PIGER'S FRIENDS ในวันนี้มากๆนะครับ
ครับ
ไม่มากก็น้อยนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องของ
shoe care
การดูแลรองเท้าอันนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับ
ครับผม ได้ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเบนมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ